หงแดงลิเวอร์พูลควรจัดเต็มหรือ rotation ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้ที่ต้องไปเยือนไลป์ซิกแล้วผลการแข่งขันน่าจะออกมาแนวไหน คลิปนี้ผมจะชวนทุกคนมาวิเคราะห์ครับ ก่อนอื่นใครเข้ามาดูคลิปแล้วชอบ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และกดติดตามให้ด้วยนะ เอ่อก่อนจะไปลิเวอร์พูลนะครับ ผมขอเริ่มจากคู่ที่ถ้าผมไม่ต้องตื่นเช้าไปไหน ผมจะดูนะ เพอเพอผมอาจจะดู สอง เครื่องนะครับหนึ่งจอผมดูแน่ๆคือบาร์เซโลนาและบาเยิร์นมิวนิกผมอยากรู้มากว่า เมื่อฮันซิฟลิก ต้องเจอกับทีมเก่าของเขา และตอนนี้เกมล่าสุดแม่งฟอร์มดีทั้งคู่ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเกมนี้จะมันขนาดไหน แต่ผมเชื่อว่าดุเดือดเผ็ดมันแน่นอน และเชื่อว่าถ้าใครไม่ใช่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกไม่ใช่แฟนลิเวอร์พูลหรือแฟนซิตี้น่าจะเลือกดูคู่นี้นะ ถ้าผมอยู่ผมก็คงดูคู่นี้นะครับ แต่พรุ่งนี้ผมต้องตื่นตีห้าไง ผมก็เลยจะไม่ดูสักคู่เลย แค่มาวิเคราะห์ก่อนเกมเฉยๆ แต่ ผมมั่นใจครับคู่นี้ยิงกันมันแน่นอน โอเค ต่อมาอีกคู่นึงครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ผมมองว่าซิตี้ได้โอกาส rotation แล้วนะ คือหลังจากเนี้ยเกมนี้เจอสปาร์ตาปราใช่ไหมครับเล่นในบ้าน เกมพรีเมียร์ลีกเจอเล่นในบ้านเจอเซาท์แฮมป์ตันนี่เป็น สอง เกมที่ซิตี้มีโอกาสจะ rotation นักเตะเพื่อให้นักเตะฟิตในระยะยาวมากที่สุด เพราะหลังจากนี้คุณจะมีการเยือนไบรตันเจอสเปอร์เจอลิเวอร์พูลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะซิตี้ผมไม่ได้ดูสปาร์ตาสปาร์ตาปรากนะ แต่ผมเชื่อว่าซิตี้สามารถใช้ชุดผสมและเอาชนะได้ทั้งสปาร์ตาปรากและเซาท์แฮมป์ตันครับ พวกเขาสมควรอย่างยิ่งที่จะ rotation นะ ทีนี้มาพูดถึงลิเวอร์พูลดีกว่าครับ ว่าพวกเขาเอาไงดี จัดเต็มดีไหมหรือว่า rotation ดี ในมุมผมนะ ผมมองว่าควรจัดเต็มครับ แม้ว่าคุณจะมีเกมกับอาร์เซนอลรออยู่นะ แล้วคุณจะเสียเปรียบเขาทั้งการแข่งทีหลังอาร์เซนอลนะครับทั้งต้องเดินทางมาถึงเยอรมัน เล่นเป็นเกมเยือนเกมนี้และเกมหน้าก็ต้องไปเยือนอาร์เซนอลอีก แต่ไม่ว่ายังไงครับ ผมมองว่า สาม แต้มวันนี้โคตรสำคัญเลยนะทำไมรู้ไหมในมุมผมนะครับ ถ้าลิเวอร์พูลสามารถชนะไลป์ซิกคืนนี้นะ ผมว่าลิเวอร์พูลแม่งเข้ารอบโดยเป็นหนึ่งใน แปด ทีมแรก เพราะอะไรต่อให้คุณจะเหลือเลเวอร์คูเซ่นหรือมาดริดอะต่อให้มาดริดจะฟอร์มแรงแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลดีพอที่จะยันเสมอหรือชนะได้ด้วยซ้ำเพราะได้เล่นในแอนฟิลด์ครับเลเวอร์คูเซ่นก็เช่นกัน คือถ้าคุณได้ เก้า แต้มใน สาม นัดแรกนะ คุณมีโอกาสสูงมากที่คุณจะติด หนึ่งใน แปด ครับ ทำไม หนึ่งใน แปดสำคัญ มันลดโปรแกรมการเพลย์ออฟได้ไง อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลิเวอร์พูลชนะเกมนี้โอกาสเข้ารอบเป็น หนึ่งใน แปด สูงมาก ส่วนพรีเมียร์ลีกครับไม่เป็นไร คุณไปจัดแบบเท่าที่มีแล้วประคองตัวให้เสมอยังได้เลยครับ สมมุติลิเวอร์พูลเสมออาร์เซนอลยกตัวอย่าง ซิตี้ชนะก็แซงคุณได้แค่แต้มเดียว นะครับ หรือถ้าอาร์เซนอลชนะก็แซงคุณได้แต้มเดียวเช่นกันนะเอ้ย ถ้าอาร์เซนอลชนะยังแซงคุณไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลไม่ต้องรีบร้อนในพรีเมียร์ลีกครับ คุณแพ้ยังไม่ได้เสียหายขนาดนั้นด้วยซ้ำแต่เกมนี้ถามว่าเสียหายไหมถ้าแพ้ มันไม่ได้ถึงขนาดตกตกรอบอะแต่มันปิดโอกาสในการจะเข้ารอบเป็นหนึ่งในแปดไง สมมติคุณแพ้คืนนี้ เออโอกาสที่คุณจะติดหนึ่งในแปดน้อยนะห้าเกมและตอนนี้คุณมีหกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคืนนี้สำหรับผมสำคัญกว่าพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้สุดสัปดาห์นี้คุณไปยันเสมออาร์เซนอลก็ได้ครับอาร์เซนอลเผลอๆเขาก็ต้องเกรงคุณอีกเพราะผู้เล่นเขาก็ไม่ครบ เนาะประมาณนี้แล้วกันครับส่วนผลการแข่งขันนะผมเชื่อว่าซิตี้ชนะครับบาร์เซโลนากับบาเยิร์นมิวนิกผมว่าแม่งยิงกันมันอ่ะเผลอๆมี สามสี่ ลูกส่วนลิเวอร์พูลครับผมมองมุมเสมอหรือชนะสกอร์ที่คาดครับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หรือ สองหนึ่ง ครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นและกดติดตามช่องให้ด้วยนะ